เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมนะครับทุกๆคนด้วยนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ ARK Gaidos ของเรานะครับตอนนี้ก็มาถึง part ที่สามเรียบร้อยแล้วครับโอเควันนี้ก็ถึงเวลาออกโบยบินกันแล้วครับกับน้องเขี้ยวกุดของเรา ไปกันเลยดีกว่าเราจะไม่อยู่กับที่แล้วเราอยู่บนเกาะที่เป็นเกาะเสี้ยวพระจันทร์นะครับเรียกได้ว่าเป็นเกาะที่เล็กมากอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเดินทางกันต่อเลยนะครับทุกคน เราจะต้องไปหาจุดที่มันมีไดโนเสาร์มากกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวเขี้ยวกุดเนี่ยเราต้องทำการเติม speed ไปด้วยเออว่าแต่ว่าตัวนี้ใส่ costume ได้นี่ว่าเออเดี๋ยวลองผลิต speed costume มาใช้หน่อย ขาดเป็นเหล็กเฮ้ยแล้วเหล็กเราหายไปไหนหมดอ๋อแสดงว่าเหล็กอยู่ที่เกาะนู้นเลยดิ ยังไม่ได้เอาเหล็กมานะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเอาเหล็กก่อนแล้วกัน นี่มีผีเสื้อด้วยโอ้มีผีเสื้อมาเกิดด้วยครับดีเลยเดี๋ยวลองฆ่าด้วยไฟครับเผาไฟตายหรือเปล่าโอ้ยตายแต่โดโด้อะไรวะไอผีเสื้อโคตรอึดเลยครับไม่เป็นไร ส่วนใหญ่ตัว mod นี่จะมีพละกำลังที่มหาศาลมาก เอามาเดี๋ยวผมจะมาเก็บเลเวลตรงนี้ก่อนเลเวลผมน้อยมากเลย ลงจอยครับเคลียร์พวกตัวกระจอกนี่แหละกัดโดโด้กระเด็นข้างหน้าเผานี่เอาให้มันเรียบร้อยให้หมดเลย จู่โจม มาครับเก็บพวกดีวายหุ้ยตอนนี้เราสบายๆเว้ย ด้านหน้าบอนโต้สีสวยนี่ก็น่าสนใจเดี๋ยวมาจัดการแกะตัวนี้ก่อนแกะแดงครับอันนี้โหดอยู่ วันก่อนเราพยายามที่จะฆ่ามันแล้วแต่ฆ่าไม่ได้นี่ครับขนาดเขี้ยวกุดนะครับยังไม่สามารถฆ่ามันได้เลยว่ะเฮ้ยเจอบอสู้อ่ะเนี่ย ชื่อว่าแฮร์รี่ฮอปเปอร์มึงไม่แฮร์รี่พอตเตอร์ไปเลยนะโอ้โห แฮร์รี่ฮอปเปอร์ชื่อเท่มากอุ้ยแกะแดงไม่ตายว่ะเฮ้ย แกะแดงโหดจัดประหลัดบอกเลยครับตัวนี้ ยังไงดีครับตอนนี้เราต้องทำการเติม damage ไปอีกโอ้ damage ขนาดนี้ยังเอาไม่อยู่เลยวะเนี่ยเอาแต่มันไม่ตีผมแล้วเหรอ อยู่ดีก็หยุดซะงั้นครับตอนนี้เอาหนีหนีเฉยมาเด้ตามกัดต่อเว้ย เฮ้ยจะว่าไปแล้วไอ้บอนโต้ตัวนั้นนี่แบบน่าจับมากเลยนะครับ สีสันโคตรเท่แล้วก็ด้านหน้าเหมือนผมจะสังเกตเห็นกิฟฟินด้วยอ๋อนี่ไงของมันเยอะนี่ว่า เราฆ่าแกะได้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาดูของที่ดีดเข้ามาเมื่อกี้กันดีกว่า โอ้ยได้สีครับโอ้โห นี่ทำให้เราเป็นช่างพ่นสีได้สบายเลยก็มี elixir ด้วยครับไว้ในการเติมเลือดอันนี้อ๋อ เอ็กซ์ พี มีเติม เอ็กซ์ พี มีหัวใจด้วยเนี่ย อ๋อเป็น sedative นะครับทำให้หลับ โอ้เพิ่มค่าสลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้ช่วยลดค่าอาหารแล้วก็เติมเลือดโอ้โหสุดยอดเลย ส่วนสีเหลืองนี่เป็น Guardian Soul ครับใช้ในการผลิตที่ขี่ Guardian ต่างๆเอาล่ะประมาณนี้นี่ใครมาวุ่นวายกับเอ่อไดโนเสาร์เราเนี่ยเอ้าตั๊กแตน ปะโทมาไงเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไฟเรา โดนไดโนเสาร์กันเองชัวร์เลยเมื่อกี้โอ้โห ตายเลยนะครับตายฟรีเลยไดโนเสาร์กู เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยู่ไหนที่คงที่ขี่มัน ทำไมเจอถุงเดียววะเนี่ย อย่าบอกนะว่าที่ขี่ดีดเข้ามาแล้ว ว่าแต่ว่าตอนนี้ผมต้องไปจับตัวตายตัวแทนก่อนเว้ย โอ้โหเอ้ยเอาตัวไหนดีวะเมื่อกี้มีนกสีเหลืองๆอยู่วิด้านนู้นมีนกแดงด้วย นกแดงเนี่ยสวยน่าสนใจว่ะน่าจะเป็นนกไฟครับแล้วก็ไอตัวนี้ก็น่าสนเว้ยเฮ้ย เป็น ดี วาย Dimorphodon แต่มันน่าจะต้องใช้ที่ขี่แน่ ผมไม่ชอบตรงมันต้องใช้ที่ขี่นี่แหละเดี๋ยวเอา griffin ก่อน griffin สีดำนี่น่าจะจับได้ชัวร์น่าจะเป็นพวกแบบ lightning หรือไม่ก็ legendary ครับปาใส่ก่อนครับโดนหล่น หล่นแล้วครับตอนนี้เข้ามาดูก่อนเฮ้ยเป็น guardian เหรอ ต้องลองดิจิ้มตูด guardian หน่อย จิ้มไปสักสี่ห้าทีถ้าไม่สลบก็น่าจะไม่ร่วงแล้วโอเคไม่ร่วงครับไม่ได้ว่ะ เสียดายผมไม่มีไอตัวทดสอบค่าสลบด้วยเลยไม่รู้ว่ามันจะสามารถสลบได้ไหมโอ้โหแต่มันมีมงกุฎอย่างนี้คือไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวเอาตัวนี้ดีกว่านี่เอาตัวนี้ไปก่อน Neolithic อันนี้ได้แน่นอน จัดไป อ่ะมาโอ้ไม่ร่วงไว้เฮ้ยทำไมเหนียวจังวะเนี่ยเออโอ้โหตัวนี้หลายทีอยู่ โอเคครับได้แล้วครับสมใจปรารถนาแล้ว ได้ Neolithic ก็ยังดีเออไอ Neolithic นี่จำได้ว่ามันต้องใช้ที่ขี่ของมันด้วยนะ ไปครับเดี๋ยวไปฆ่า griffin ก่อน ระหว่างที่มันยังเดินไม่ได้นี่เราต้องรีบจัดก่อนที่มันจะตื่นอ่ะมาพ่นไฟเผาไว้ก่อนให้เลือดมันลดครับโจมตีเรียบร้อย อ๋อได้สีครับได้สีกับโซครับผม เดี๋ยวหนังขอฟาร์มเองแล้วกันการฟาร์มเองนี่น่าจะได้หนังดีกว่า เอามาเรียบร้อยครับส่วนคอยาวตัวนี้เป็น frozen หูยน่าสนใจเว้ย เออแต่ว่าผมอยากได้ลูกดอกอย่างดีมากกว่า เดี๋ยวผมจะมาจอดตรงนี้ก่อนผมจะดูว่าลูกดอกอย่างดีมันใช้อะไรบ้างเดี๋ยวยังไม่ไปเกาะอื่นก่อนนะครับเราจะอยู่ในเกาะเล็กๆก่อน เอาละขอเปิด engram ดูนิดนึงมันน่าจะมีลูกดอกของพาราดอสด้วยนะครับ นี่ไงลูกดอกพาราดอสค่าสลบมหาศาล เออมัน craft ที่ไหนมันต้อง craft ในโต๊ะพาราดอสหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อนในตัวเราวันก่อนไม่แน่ใจนะครับ นี่ไงที่ขี่พาราดอสอ๋อขาด narcotic อย่างเดียวเอง ไม่ยากนี่หว่างั้นเดี๋ยวเราเอาไอ้นี่มาก่อน เอา foundation มาก่อนนะครับ foundation ขาดไฟเบอร์ โอเคฟาร์มไฟเบอร์แป๊บ ฟาร์มก่อนเดี๋ยวเราต้องทำการผลิตครกมาเพื่อ craft เป็น narcotic นะครับตอนนี้ เออวันก่อนผมดูไม่ละเอียดผมก็นึกว่าต้องใช้โต๊ะพาราดอนในการผลิตลูกดอกถ้าไม่ต้องใช้อย่างนี้นี่ผมสบายแน่ มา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 เกี่ยวมาเกี่ยวมา เดี๋ยวเรากลับไปที่เวิร์กช็อปเราก็ได้เวิร์กช็อปเราอยู่ใกล้ๆนะครับ เกี่ยวมาให้หมดโอ้โหได้น้อยจังวะเนี่ย ถ้าใจดีเราต้องไปหาเคียวของไอ้ mod ไกอานะครับถ้าได้เคียว mod ไกอานี่ดีมาก มาตอนนี้เราไปด้านนู้นกันดีกว่า speed เพิ่มได้หรือเปล่าอ่าเพิ่มเองโอ้โหพาราดอสเพิ่ม speed เองได้แล้วก็เพิ่มโคตรเยอะ เว้ยไปไป เออเพิ่ม speed ของมันเองดีกว่าดูสมดุลดี บินข้ามเขาสูงลูกนี้มาโอ้ยข้างบนมีคาโน่ด้วยเหรอคือมาทำอะไรวะเนี่ยอุ้ยตามันเป็นสีปกติเฮ้ยไม่ใช่สีปกติสีผิดปกติพูดผิดว่าว่าลงจอดก่อนนี่มันต้องเป็นดีวายแน่นอนทักทายเพื่อน มาเพื่อนกัดไป อุ้ยเป็นโคนอสเหรอ เป็นของพาราดอนนี่หว่าไฮโซไปด้วยครับ จุดที่เราทำการวางโต๊ะ craft น่าจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ อ่าลงตรงนี้ก่อน ข้างหลังปะเนี่ยมันจะเห็นข้างหลังครับอ่ะจอดเขี้ยวกุดไว้ก่อนครับทุกคน นี่แหละอันนี้แหละโต๊ะ craft ของเรา กลับมาก่อนมีเหล็กเหลือบ้างหรือเปล่า มีแต่เหล็กดิบกับ charcoal charcoal นี่ก็รู้สึกว่าจริงๆก็ต้องใช้อยู่เดี๋ยวตอนนี้เราขยายก่อน <laughs> โต๊ะแม่งโคตรเล็กเกินไปไม่พอเว้ยไม่พอใช้ นี่ไงมีพวก Resident ให้เราทำการผลิตด้วย ผมอยากจะลองแต่มันวางไม่ได้ไม่รู้ว่าจะไปวางยังไงดีนะทุกคน ตอนที่มันออกมาทีแรกผมเคยลองวางอยู่มันวางได้เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย Savage Raptor อ๋อของเราที่โดนฆ่าไปนี่ว่า มาเก็บที่ขี่คืนก่อนนะครับอย่างน้อยๆก็เดี๋ยวที่ขี่ไปดูต่างหน้าเอาคกมาก่อน คกนี่น่าจะต้องใช้เยอะเอามาห้าเลยแล้วกันครับตอนนี้ มาเอามาติดตั้งไว้ที่เลขหนึ่งจะได้วางไวไม่งั้นแม่งวางช้าแน่นอน ผมเป็นคนทำอะไรมันต้องไวนิดนึงครับทุกคน อ่ะโอเคได้ทั้งหมดห้าคกนะครับเออแล้วก็ spoiled meat เรามีเยอะหรือเปล่าเนี่ย spoiled meat เราไม่พอนี่ว่า บ้าแล้วเราไม่ได้แยกอะไรเลยดิ เดี๋ยวนี้เราแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ห้ากองนะสำหรับเบอร์รี่ดำนะครับทุกคน เอาละใส่ไปก่อน เราต้องการประมาณ สองร้อยโอ้โห ลำบาก ผมต้องแยกเนื้อเน่าให้ไวที่สุดโอเคตอนนี้ผมทำการแยกเนื้อไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่หลังจากที่ผมได้เนื้อเน่านะครับทุกคนเอาละครับตอนนี้เนื้อที่เราแยกเอาไว้นะครับก็เน่าเรียบร้อยแล้วครับดูที่ได้เท่าไหร่ได้หนึ่งร้อยโอ้โหโคตรน้อยทำไมได้น้อยขนาดนี้วะเนี่ยไอ้บ้าจะพอไหมเนี่ยร้อยหนึ่ง ทีนี้ใส่เบอร์รี่เข้าไปก่อน โอเคแล้วก็ craft เป็น narcoberry มาเออสี่สิบสี่ พอได้พอได้พอได้ แล้วก็นี่แยกเป็นสองส่วนโอ้โหกว่าจะเสร็จกว่าจะเสร็จเมื่อไหร่วะเนี่ย จัดไปเอามา อันนี้ได้อีกยี่สิบเจ็ดโอ้โหนานแน่นอน นานแบบสุดๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะลองแค่ลูกดอกเท่าที่มีนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ ผมไม่รู้ตอนนี้อ่าใส่เข้าไป ผลิตมาได้ครบแล้วสิบสามซึ่งไม่พอแน่นอนมันต้องใช้ยี่สิบอันนี้ได้มาอีกเจ็ดโอ้โหพอดีเป๊ะ นี่ลูกดอกพาราดอนเดี๋ยวลอง มาได้ลูกเดียว ลูกเดียวทำไรอ๋อผลิตครั้งหนึ่งได้สองลูกโอ้ยเจ๋งว่ะโอเคพอได้อยู่ทีนี้ลำดับต่อไปเราต้องการ crossbow นะครับ crossbow เราขาดอะไรบ้างขาดไม้ขาดเหล็กไฟเบอร์ มาเติมไฟเบอร์ก่อนแล้วก็ต่อด้วยเหล็กนะครับ เออเหล็กเราอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยเหล็กน่าจะอยู่อีกโต๊ะหนึ่งอยู่ในโต๊ะนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน นี่ไงเหล็กเพียบอ่า แยกออกมาก่อนเดี๋ยวเราจะต้องเอาติดตัวไปด้วยเพื่อทำการผลิต speed costume นะครับในบางครั้งแล้วก็ไม้ เติมเข้าไปเพิ่มหน่อยโอเค crossbow ได้แล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็เออเอาเกาะเหล็กมาด้วยดีกว่า เตรียมเกาะเหล็กมาด้วยเลยครับ พลังป้องกันหนึ่งร้อยอ่ะทนทานอยู่แล้ว โอเค crossbow พร้อมเอาทอสออกนะครับตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวติดตั้งลูกดอกเข้าไปด้วยลูกดอกพาราดอสเอาล่ะตอนนี้เกาะได้มาครบเรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ ทีนี้ทำการติดตั้งเกาะให้พร้อมเลย เอามานี่จะว่าไปแล้วเราย้อมสีได้เนี่ยเห็นไหมเราได้สีมาฟรี ย้อมได้เลยครับอ่ะติ๊กไป ติ๊กเข้าไปเฮ้ยมันต้องติ๊กทีเดียวแล้วก็กดย้อมเลยอ่าเปลี่ยนเกาะเป็นเกาะแดงแรงฤทธิ์หน่อย ช่วงหัวไหล่อยู่ไหน regen หก อ่าแล้วก็ช่วงล่างช่วงล่าง regen สามโอเคเรียบร้อย เสร็จนะครับการย้อมแล้วก็กดปิดมา เราจะเปลี่ยนเป็นเกาะแดงเดี๋ยวต้องมีแดงผสมดำเพราะว่าสีน่าจะไม่พอเอาเกงก่อน เกงต้องเป็นเกงแดงอ๋อจริงๆรู้สึกว่ามันเปลี่ยนสีในนี้ได้เลยนี่ว่าเมื่อกี้ไม่รู้เนี่ย ไม่ได้เล่นนานนะครับย้อมไม่ค่อยถนัดอ่าแล้วก็อันนี้ต่อ สีแดงหมดแล้วเดี๋ยวด้านหลังเอาดำแทน นี่ผสมกันแบบนี้ให้มันเท่ ย้อมไปเรียบร้อยอันนี้กางเกงครับ ทีนี้ส่วนกอแขนกอแขนสีอะไรดีวะเดี๋ยวเลือกก่อนโอ้โหสีมีหลากหลายมาก กอแขนคงต้องเป็นสีดำแล้วมึงเนี่ย ไม่งั้นไม่เข้ากันแน่ๆเลย เอาโซนหลักๆก่อน เอาไป โอเคแล้วก็เกาะหน้าก็ต้องดำแล้วแหละเพราะว่าสีมันจะหมดแล้ว เกาะหน้าครับเกาะหัว อ่าดำสองจุดแล้วกัน โอเคเรียบร้อยได้แค่นี้เดี๋ยวรองเท้ารองเท้าเป็นสีอะไรดีวะเนี่ย สีชมพูไหมโอเครองเท้าสีชมพูเรียบร้อย <laughs> โคตรหวานมากเลยชุดเกราะกูสุดยอดทีนี้กูขาดอะไรอีกวะเนี่ย ดูดิ น่าจะขาดเป็น narcotic ที่เหลือ เอาละทีนี้ก็ได้เวลาเดินทางกันแล้วครับทุกคน narcotic ได้มาเพิ่มอีกเล็กน้อยอ่าผลิตลูกดอกมาเพิ่มอีกสองชุดได้มาเป็นหกดอกทำการ reload ให้พร้อมเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าหกดอกนี้ทำการผลิตอะไรได้บ้างเอ้ยว่าแต่ว่าทำไมธนูผมเป็น สีชมพูไม่รู้อ่ะเฮ้ย เป็นสีชมพูได้ไงผมไม่ได้ย้อมสีมาได้เนี่ย ธนูมัน bug แล้วตอนนี้เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนสีธนูก่อนมึงมาสีนี้ยังไงวะกูงงมากผมแค่ย้อมรองเท้าอย่างเดียว สีธนูแม่งเปลี่ยนไปด้วยเลย เดี๋ยวลองใหม่อ่ะโอเคพอได้อยู่อย่างน้อยๆก็ชมพูแค่เชือกนะครับนี่อะไรเนี่ยเฮ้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 ยดูดู เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันจู่โจมเหรอ เอาแมงมุม แมงมุมดีวายไหมเนี่ย อ๋อเป็นโคนอสเหรอโคนอสอารานิโอเดี๋ยวลองหอกก่อน ลองหอกก่อนดิอยู่เปล่าหอกไม่อยู่ครับตอนนี้เดี๋ยวเจอโบล่าผมก่อน ล็อกเอาไว้อ่า ไอตัวโคนอสที่ผมว่าน่าจะจับได้ครับไม่น่าจะโหดเท่าไหร่เสียบครับเอาตาย ตายเฉยเลย ใจสอกเกินมีของด้วย อ๋อนี่ของ mod ไกอานี่หว่าเนี่ย เอามาเก็บมาไว้ก่อนเว้ยไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาจับตัวดีๆกันดีกว่าเรามีลูกดอกเทพแล้วไปครับลงล่างครับทีนี้ โอเค speed ดีขึ้นเยอะเลย นี้เราต้องเน้น damage ผมว่าเลือดเราน่าจะโอเคเหลือเฟือแล้วนะครับ ข้างหน้านี้โดโด้ เป็นโดโด้ friendly แน่นอนอันเนี้ยเคยเห็นแล้วรอบนึงแต่มันต้องใช้เห็ด ซึ่งเห็ดผมไม่มีในการจับประเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเอ่ออุปกรณ์ใหม่ๆแปลกๆลองพิมพ์ไกอาดูก่อน ไกอา time chart อ่ะลองดูดิ ใช้จับได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วยต้องไปหาเห็ดก่อน เห็ดที่ตัวผมก็ไม่น่าจะมีเดี๋ยวดูเห็ด rare ดิ อ่ะเห็ด rare ดูดิเห็ด rare ได้หรือเปล่าเขาบอกมันกินเห็ด เห็ด rare ก็ไม่ได้ด้วย โอ้เสียดายเว้ยอ่ะไว้วันหลังก็แล้วกันมีคนบอกแล้วแหละผมลืมชื่อนะครับแล้วก็ถึงผมลืมชื่อผมก็ไม่มีอยู่ดีครับตัวนี้ ไปไปไปเดี๋ยวจุดต่อไปเราจะไปที่ไหนดี ข้างหน้าของเรานี้คือเกาะหัวกะโหลกนะครับเกาะนั้นนี่เป็นเกาะที่สามารถฟาร์มเหล็กฟาร์ม obsidian ได้ งั้นเราก็ต้องไปก่อนเพราะว่าเราต้องการ obsidian ในการมาผลิตอุปกรณ์ส่งค่าสลบนะครับทุกคนบินเข้าไปทางดวงตาเลยแล้วกันเพื่อความเท่ครับผม นี่ต้องเข้ามาแบบนี้ แจ๋วเลยลงจอด มาฟาร์ม obsidian ก่อน เมื่อกี้เราเอาเอ่อ pickaxe เราออกไปนี่หว่าเดี๋ยวใส่ pickaxe คืนก่อน pickaxe อยู่นี่โอเคเฮ้ยจริงๆมันต้องใช้ pickaxe เหล็กเพื่อฟาร์มไม่งั้นมันจะได้น้อย นี่ต้องเป็นแบบเหล็กแบบนี้เอาละมา นี่มาขุด obsidian ครับ obsidian นี่เอาเยอะเลย เอาเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะเดี๋ยวต้องผลิต magnifying glass โอ้โหแสงแดดแยงตามาก แล้วก็เหล็กเอามาเพิ่มด้วยแล้วกัน เพิ่มไปเลยครับเหล็กคริสตัล ไหนๆมาแล้วกูขอฟาร์มเลยนะทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญนะครับตอนนี้เข้าสู่เวลาแห่งการฟาร์ม เอามาอีกสักก้อนหนึ่งโอเค ทีนี้เรามาผลิต magnifying glass กันดีกว่าอุปกรณ์พอไหมอ่ะพอแล้ว นี่แหละทีนี้แหละโอเคเอาอะไรออกดีวะ นี่เอาไอ้ของกินนี่ออกไปก่อนเดี๋ยวของกินใส่เลขศูนย์แทนแล้วกันเรามีเบอร์รี่เยอะอยู่ เป็นสีม่วงครับอ่ากินก่อนตอนนี้ โอเคเรียบร้อยเฮ้ยข้างในมีค้างคาวด้วย ค้างคาวเนี่ยถ้าเป็นของ mod จับได้แต่ถ้าเป็นของธรรมดานี่จะจับโดยการ passive บ้างถ้าผมจำไม่ผิด เราต้องมียากันแมลงก่อนแต่ว่าตอนนี้ผมขอลองครับนี่ล็อกไว้ก่อนสลบเปล่า สลบไม่เอ่ยวิล็อกไม่ได้แล้วก็ไม่สลบด้วยเดี๋ยวเจอหอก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 โอ้โหลอย นี่แหละเขาเรียกว่าโหดจริงไปไป อย่าไปเสียเวลาเลยรู้สึกหงุดหงิดรองเท้ากูยังไงไม่รู้หวานแหววเกินเมื่อกี้ก็แค่ลองเฉยๆ เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อยได้ไหมเปลี่ยนสีกลางอากาศเลยเอาสีอื่นเอาเป็นสีส้มแล้วกันอย่างน้อยๆก็ดีกว่าสีชมพูเว้ย ไปเฮ้ยมันออกทองทองเว้ยมาดูดิเข้าเปล่าเออพอได้อยู่ ยังไงก็ดีกว่าสีชมพูแล้ววะ อุ้ยข้างล่างนี่ตัวอะไรเนี่ยโอ้โหตัวเบลอเลยปลาวาฬนี่หว่าเผาไฟได้ปะเนี่ย เผาไม่ได้เดี๋ยวต้องกัดหางครับกัดหางกัดหาง ทำไมกัดไม่โดนวะเนี่ย เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบหนึ่งครับกัดหางโอ้โหไม่ได้เว้ยไม่โดนจริงๆข้างหน้านู้นน่าจะเป็นแกลลี่หรือเปล่าเฮ้ยแกลลี่กอริล่า เขาว่าพวกแกลลี่นี่มันต้องผลิตอุปกรณ์แล้วก็มันจะสามารถ summon นะครับออกมาได้เดี๋ยวผมไปฆ่ามันก่อนฆ่ามันเพื่อเก็บของครับจัดไว้ครับนี่อุ้ย มันโผล่เป็นร่างเงา ร่างเงาร่างวิญญาณมาครับแกลลี่เดนฆ่ามันให้หมด โอ้โหของดีไม่มีเลยเหรอเฮ้ยโดโดทอง โดโดทองด้านล่างครับ เดี๋ยวลงดูก่อนมันโกรธหรือยังไง Firecracker เฮ้ยมันมันโหดจริง มันดุมันจะกัดผมเดี๋ยวโอ้ขี้แตกเลยทีเดียวโอ้มันอยู่ใกล้แล้วทำให้เราขี้แตกอู้ขี้แตกรัวๆอีสะบัดปีกออกไปก่อน มาเด้มาเด้ เข้ามาเลยโอ้โหขี้ยาวๆเลยค่าตลบมันขึ้นครับตอนนี้เผาเป็นไรเปล่าอู้ไม่เป็นไรด้วยเอากัดกัดตายเปล่าไม่ตายครับไม่ตายแต่หนีเจอของจริงไปมึงไอโดนี่เก๋าเหรอ เรียบร้อยเป็นของพาราดอสโอ้โหได้โซเพียบนี่อะไรแมงแมงแมลงเต็มสะบัดปีกเอาให้กระเด็นให้หมด จัดไปเรียบร้อยแล้วพื้นที่เคลียร์ เดี๋ยวผมไปจับบอนโต้ธาตุไฟด้านนู้นดีกว่า เอาล่ะลงครับเคียวกุดเคียวกุดใจเย็นเคียวกุดโอ้โหกูเจ็บเลยจังหวะนี้ ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาโอ้ด้านนู้นมี raptor ดุด้วยครับผมว่าผมต้องล็อก raptor ตัวนี้เอาไว้ก่อนไม่งั้นผมแย่แน่ กินก่อนครับหิวครับ กิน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 โอ้โหบรรยากาศเปลี่ยนไวมากเลยเมื่อกี้ จากแดดจัดๆตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ raptor อยู่ไหนมึง อูโดนสามเขาผิดลงน้ำไปแล้วโอเคแสดงว่าพอได้อยู่เดี๋ยวล็อกบอนโต้ด้วยโบล่านี่ได้ปะเนี่ย ล็อกไว้ครับอ่าโดนโดนแล้วครับ อยู่ไหมครับนิ่งเลยนี่หว่าอ่าโอเคแสดงว่าได้ผลยิงหัว โดนโดนแล้วโดนแล้วต้องเล่นหัวอย่างเดียวจะได้สลบง่ายโอ้โหสองดอกไม่อยู่ครับสาม เป็นไงครับ สี่ เฮ้ยไม่ร่วงจริงเหรอ นี่ลูกดอกเห็นว่าเทพนักเทพหนานี่หว่า ไม่ร่วงได้ไงวะเนี่ยทุกคน มันไม่ร่วงครับตอนนี้โอ้โอ้มันตีสวนโอ้โหแรงมาก แรงแบบโคตรๆเลยสุดๆไปเลยครับ เดี๋ยวต้องเหวี่ยงโบล่าล็อกมันอีกรอบนึง โดนแล้วโดนแล้วเดี๋ยวอย่าเข้าทางหางครับ ต้องไปเข้าทางหน้าแทนแล้วก็เดี๋ยวเราต้องส่องดูด้วยมันมีค่าสลบหรือเปล่า โอ้ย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 โอ้เข้าไม่ถึงว่ะ ก่อแตกเลยสองที สองทีแหก <laughs> แหกหมอไม่รับเย็บ เดี๋ยวดิ มึงเอาเลย โยนใส่โยนใส่ล็อกไว้ก่อน แม่งเอ้ยทำไมมันลำบากยากเข็ญขนาดนี้วะเนี่ย ถ้าเราใช้เขี้ยวกุดพอได้ไหม รู้สึกว่าไอ้พวกนี้แม่งจะตีทะลุเกาะมาได้เลยนะ เดี๋ยวผมต้องลองดูก่อนว่าผมใช้อาวุธบนมังกรได้ไหมใช้ไม่ได้ด้วย โถเอ้ยฆ่า raptor ตัวนี้ก่อน อ๋อตัวนี้เป็นเดดฟูนี่หว่า โอ้ได้ขวานอย่างดีมาครับขวานทองคำครับผม ส่วนบอนโต้ตัวนี้ ต้องขี่มังกรเข้ามาใกล้ๆเอาล่ะโอเคมันสงบนิ่งแล้วครับเดี๋ยวลองส่งดูครับค่าสลบมีไหมครับ ค่าสลบมีครับแต่ว่ายังขึ้นไม่สุดครับตอนนี้ เอาไงกับมันดีวะ มันเกือบเกือบแล้วแหละเกือบจะได้แล้วแหละ อีกนิดเดียวผมไม่รู้ว่าจะทำไงดีเดี๋ยวผมต้อง ล็อกให้มันหยุดก่อนให้มันหยุดอีกรอบนึง จริงๆถ้าเราปาโบล่ารัวๆเลยมันจะได้ไหมวะเนี่ย โบล่าค่อนข้างทำค่าสลบได้น้อยมันไม่เหมือนลูกดอกว่ะ อ่ะโยนไปก่อนแล้วกันตอนนี้กูไม่มีทางเลือกเลย เพราะว่ากูแบบยิงมันค่าสลบขึ้นมาครึ่งนึงแล้วก็ต้องจัดการต่อให้ได้ เอาละโอเค ส่วนวิธีในการจะทำให้มันสลบเราต้องขึ้นเขี้ยวกุดก่อนอ่าให้เขี้ยวกุดแทงครับตอนนี้ อ๋อมันสะบัดหางรอบนึงแล้วก็มันจะมีช่วงเวลาที่เราสามารถแทงได้แทงก่อนโอ๊ยโอ๊ยหัก อุ้ยแทงแล้วหักเลยว่ะ ไม่ไหวว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ฆ่าเลยด้วยกันมันต้องใช้ลูกดอกเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าผมมาใหม่ทุกคน ผมจะเตรียมนะครับในส่วนของลูกดอกเอาไว้เยอะๆนะครับไปเตรียมนอกรอบเลยรับรองว่ารอบนี้ไม่เสียเที่ยวแน่ เดี๋ยวตอนนี้เราหาจับตัวเบาๆง่ายๆก่อนดีกว่า หมอกลงเยอะมากเลยว่ะ ข้างหน้า airdrop สีเขียวยังมีของดีให้ผมไหมครับ ผมต้องได้ของดีจากอันนี้นั่นไงโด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 ตัวนี้มาแล้วโดโดตัวนี้เวลาเห็นนี่มันจะบวกทันทีเผาไฟครับไฟเผาไม่เข้าต้องกัดธรรมดาอย่างเดียวนี่มามึงเก่านักอ่าเรียบร้อย เฮ้ยได้วิกโซมาด้วยนี่ว่า วิกโซได้จ่ายตัวเมื่อกี้เองอุ้ยแล้วนี่เต่าอะไรเนี่ย อุ้ยเต่าโคตรเทพเต่า Neolithic สุดยอดสวยเอาครับเอาเอาเอานี่เรียบร้อย เต่าสวยอย่างนี้เราไม่พลาดแน่เออแล้วก็รู้สึกว่ากูจะลืมจับตัวไว้ตัวหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เอามันมาทีนี่ว่าเนี่ยอันนี้ของกลางมากเลยโอ้โห ของอะไรวะให้โคตรห่วย มามามาใส่เบอร์รี่ให้เต่าก่อนดิ โอเคเดี๋ยวรู้สึกว่าไอ้เต่านี่มันน่าจะพอคีบได้หรือเปล่าวะ เบอร์รี่อันนี้สีม่วงอยู่นี่ไม่ทันสังเกตอ่าเอาคืนมาชุดหนึ่งครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องหาที่ขี่เต่าก่อนอ่าเรียบร้อยจับเต่าได้พอดีเลยเต่านี่เป็นอะไรที่แบบหิวโคตรไวที่ขี่มีสามแบบนี่ไง มีของ guardian Neolithic แล้วก็ของธรรมดาครับ เวลาอันนี้อะไรเนี่ย glider น่าจะใช้แทนเคียวไหมเนี่ย อ่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเป็นของ mod แน่นอน โอ้มีอีกาด้วย อีกานี่น่าจะใช้ในการไล่กานี่โคนอสนี่ไงมีมีที่ขี่โคนอสด้วยใช้พาราดอสโซนะครับ เดี๋ยวมาผลิตที่ขี่เต่าก่อนแล้วกันตอนนี้ขาดอะไรวะเนี่ยโอ้ต้องใช้ซีเมนต์ด้วยเหรอ เราไม่มีซีเมนต์เลยดิ ซีเมนต์สิบแล้วก็หนังซีเมนต์เราต้องไป craft ในครกเพราะฉะนั้นเราต้องไปที่อื่นก่อนนะครับตอนนี้เรายังผลิตไม่ได้ อ๋อแล้วก็ไอ้โทเค็นนี่เรามีแล้ว เออเรามีโทเค็นอยู่แล้วเดี๋ยวขี่แล้วก็ลองคีบเต่าดูจะคีบได้ไหมเอ่ย เมื่อกี้กดคีบคีบไม่โดนนะครับเดี๋ยวลองใหม่พี่เต่า standby ก่อนแป๊บหนึ่ง ผมต้องไปวนก่อนเพราะว่า speed ผมไวมากหุ้ยข้างหน้าเหมือนผมตัวเหมือนผมเผาก่อน ไม่ตายด้วยตอนนี้เอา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 เผาเต่าเผาเต่านี่ Abandoned Wyvern โอเค ตัวนี้เป็นของพาราดอสเดี๋ยวไปคีบพี่เต่าไปด้วย เดี๋ยวลองอีกทีนึงไม่รู้ว่าจะคีบได้หรือเปล่านะตัวนี้ไปโดนไฟครับอ่าโอเค คีบพี่เต่าได้ค่อนข้างดีพี่เต่าไปโดนไฟจากตัวอะไรมาวะ อย่าบอกนะเป็นไฟของเราเอาละโอเคจากจุดนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เวิร์กช็อปของเรานะครับทุกคนโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็มาถึงที่เวิร์กช็อปเรียบร้อยครับ อ่าลงจอดกันเลย มาแล้วเดี๋ยวผลิตซีเมนต์แป๊บหนึ่ง อันนี้ของ raptor นี่กูไปนานแล้วยังอยู่เลย ซีเมนต์นี่ใช้เอ่อก้อนหินมั้งมีก้อนหินกับชิตินนะครับ ชิตินผมมีหรือเปล่าอ่ามีชิตินอยู่โอเค ที่ทำการผลิตเลยได้สิบเจ็ด ชิตินก็ได้เคราตินก็ได้เดี๋ยวผลิตสองอันเลยนะครับเคราตินมีหกโอ้โหไม่น้อยจังวะเนี่ยเดี๋ยวต้องดูในมังกรครับมังกรน่าจะพอมี ได้หนึ่งโอ้โหครับได้อันเดียวไม่พอแน่นอน ที่มังกรมีเท่าไหร่ชิตินเคราตินอ่ะมีเยอะอยู่นะครับ ขอมาให้หมดเลย มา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 เดี๋ยวจะได้เตรียมที่ขี่ของพี่เต่ามาด้วยทีนี้เอาชิตินใส่รับรองว่ารอบนี้เหลือเฟือแน่ ห้าสิบเอ็ดครับ ผลิตทั้งหมดสามครกเลยแล้วกัน มาต่อด้วยชิติน เอามาเรียบร้อยแล้วก็มาเช็ค narcotic หน่อยเด้ narcotic มีเหลือเปล่าเหลือสองปะโท เหลือน้อยจังเดี๋ยวดูอันนี้ด้วย เอาอันนี้ไม่มีเลยเหรอเอาไปหมดแล้วเหรอ น่าจะเอาไปหมดแล้วมั้งนี่อันนี้มีอีกยี่สิบเจ็ดเหลือหน่อยนึงยี่สิบเจ็ดก็ไม่น่าจะพออยู่แล้ว เดี๋ยวเราเช็คของให้หมดเอาละครับตอนนี้ซีเมนต์พร้อมนะครับเดี๋ยวผลิตที่ขี่เต่ากันเลยครับขาดอะไรอีกขาดหนังอีกโอ้ต้องใช้หนังอีก เอาหนังมาหนังเพิ่มหนังมี สองพัน ครับ รอบนี้พอแน่นอน แล้วก็นี่ไง Neolithic เจ้าเต่า โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวดูว่าเต่าตัวนี้มันโหดหรือเปล่า ค่าพลังดูเหมือนว่าจะธรรมดาธรรมดาชิวๆครับแต่ว่าที่ตัวมีเกาะอย่างดี ไปได้เกาะมาตอนไหนก็ไม่รู้ขอใส่โหเกาะอย่างเท่ เป็นเกาะไกอาครับเสียดายมีแต่ช่วงเสื้อถ้ามีกางเกงด้วยนี่จะดีมาก นี่ตอนนี้เต่าเราใช้ได้แล้วโอ้โหแจ่มไปเลยว่ะนี่เกาะกับเต่านะพอมาอยู่ด้วยกันนี่เป็นอะไรที่เข้ากันมาก เดี๋ยวผมจะกระโดดลงไปด้านล่างเลยครับเพราะว่าตรงนี้มันขึ้นมาไม่ยากเออเดี๋ยวให้มังกรขึ้นมาด้วยเคียวกุดตามมาเคียวกุด ลงล่างก่อนไป เราจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วเราจะโดดโอ้ดิ่งครับดิ่งเดี๋ยวโดดลงก่อนอ่ะโดดลงก่อนเพื่อความชัวร์โอเคปลอดภัยครับผม เดี๋ยวให้มังกรลงจอด ลงจอดเลยเอาไม่ได้ไม่โดนเฮ้ยแมลงแมลง standby standby ก่อนเอาไปไหนวะเนี่ยเออนิ่งก่อนเว้ย ขี่เต่าต่อฟาร์มได้หรือเปล่าเนี่ย อ่าโอเคยังคงใช้ในการฟาร์มได้อยู่ผมว่าเต่าตัวนี้น่าจะเป็นเต่าค่อนข้างสมดุลครับเดี๋ยวเราเอา speed costume มาหน่อยมาต้องแบบเร็วๆนี่สัก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่เข้าไป เออ นี่ เต่าสาย speed The Flash เดี๋ยวลงน้ำดูดิ ลงน้ำจะพลิ้วหรือเปล่า ไปครับ โอ้โห ว่ายในน้ำอย่างพลิ้วอย่างโหด speed นี่ไวเลย แต่เวลาอยู่ในน้ำนี่ ความสดของสีหายครับ ฉลามครับ ฉลามมา เมกาโลดอนปกติ อ่า ชิวอยู่ สบายๆ ฆ่าไม่ยาก พวกไกดอสในน้ำมีบ้างหรือเปล่าเอ่ย โขกไปพี่เต่า เยี่ยมครับ มาบูในน้ำกันบ้าง น้ำตรงนี้เป็นน้ำที่ตื้นมาก ไม่ลึก พอน้ำไม่ลึกก็ไม่ค่อยมัน ขึ้นบนก่อน ไปหาตัวโหดตีหน่อยดิ ตอนนี้เราต้องเพิ่มละ เพิ่มเลือดไปก่อน เอาเลือดสักห้าหมื่นที่เหลือ speed speed ยังไม่พอหรอก โอ้โห speed ขึ้นดีมากเลยของ Neolithic นะครับ ไปแล้ว damage ไป สองพันหกร้อย speed ห้าร้อย บวกกับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราใส่ จะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห สุดยอด วันนี้เราจะมาทำเต่าที่ไวที่สุดในโลกกันครับทุกคน เดี๋ยวดูดิว่าเต่าผมจะไวได้ขนาดไหน อ่า โอเค เดี๋ยวกูใส่ เอ็กซ์ พี ไปด้วย แล้วก็โทเค็น ใส่โทเค็นเข้าไปในนี้ได้ไหมเนี่ย เนี่ยโทเค็นมันติดตัวผมอยู่ มันบอกให้ใส่ในไดโนเสาร์แล้วกด Ctrl X ผมก็กดไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่รู้จะทำไงดี เดี๋ยวเอาไอ้นี่ให้พี่เต่ากินก่อน พี่เต่ากินไป เป็นไงค่าอาหาร ค่าอาหารไม่กระดิกนะครับ ไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่ มันขึ้นไม่ค่อยทันว่ะตอนนี้ แล้วนี่อะไรเนี่ย Dino My Wife เอาให้ไดโนเสาร์เพื่อทำการ reset ค่าพลัง อ๋อ reset stat ได้ด้วย วิกโซ ใช้ในการ craft ที่ขี่ของพวกวิกโซนะครับ โอเค ไม่ค่อยมีอะไรที่มีประโยชน์ต่อผมเท่าไหร่ ผมไปต่อ ผมต้องเวลก่อน เวลไปเรื่อยๆ หนูข้างบนนี้น่าจะโหดอยู่ ตัวนั้นน่ะ อันนี้ดิโพโดคัสธาตุอะไรเอ่ย เดดพูปะเนี่ย ฆ่าเลยไม่สน ฆ่ามันครับ อ่า เลือดออกแล้วครับ ตอนนี้ เออ เรียบร้อย เป็นน็อกติดนะครับ อุ้ย ข้างหน้าสามเขาสวยมาก เดี๋ยวดูก่อน พอจะจับได้ไหมเอ่ย ตัวนี้ นี่ไง สายพันธุ์เมชานะครับ เมชาไซส์เฮ้ย ไม่ใช่ไซส์ ไทร ไทรเซราท็อป โอ้โห ลิ้นกู พูดไม่ค่อยชัดแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวมาเก็บของก่อน ตรงนั้นน่าจะยังไม่ไหวมั้ง นี่ที่ขี่อย่างดีนะครับ ดีใช้ได้ โอเค งั้นก็เอามาไว้ก่อน ส่วนตัวนู้น มันต้องลอง ผมว่าความโหดของสามเขามัน เอ้ย เดี๋ยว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  ไอตัวนี้มึง มึงหยุดก่อน โจมตีก่อนดิ อ๋อ ผมตีมันไม่โดนว่ะ ผมตี โอ้ย หลุด หลุด อุ้ย โดนทีเดียวถึงกับหลุดเลยครับ ตัวอัลโลน้ำแข็ง ล็อกไว้ก่อนมึง โดนไปเนี่ย ล็อกไหมครับ โอเค ตอนนี้ผมล็อกมันแล้ว ล็อกมันแล้วมันก็ยังกัดผมอยู่ แย่ละ ผมแย่ละ ตอนนี้ผมต้องจิ้มหาง จิ้มหาง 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 จิ้มหางมึง จิ้มหางมึง เอาเรียบร้อย เออ ดีมากพี่เต่า เจอพี่เต่าฆ่ามาแล้วครับ เมื่อกี้เหมือนจะมีลูกดอกแปลกๆมา เดี๋ยวดูก่อน ใช่หรือเปล่า อ๋อ ลูกดอกธรรมดาเหรอ แล้วไอตัวสามเขาอะตายแล้วเหรอ โอ้โห สามเขาตายเลย ว่าจะจับสักหน่อยไม่ทันครับ โดนไอตัวท่าน้ำแข็งฆ่าไปซะก่อน ตัวท่าน้ำแข็งมีความสามารถพิเศษคือกัดแล้วก็เราจะหล่นร่วงลงมาเลย อันนี้เทคพาราซอปกติ ฆ่าไปไม่เอา ลุยแหลก ลุยแหลกอย่างเดียว เฮ้ยเราเจอตัวอะไรเนี่ยนก นกตัวนี้เป็น legendary หรือเปล่าฆ่าไปก่อนเป็นพาราดอสโอ้โห สายพันธุ์พาราดอสนี่ต้องบอกเลยว่านานๆเจอตัวไงหาโคตรยากมากๆเอ้ยไอตัวนี้มีด้วย ตัวที่แบบว่าให้ไฟให้ไฟเป็นระดับ ดี วาย เดี๋ยวขอจับหน่อยมันกินเนื้อได้อยู่นี่เดี๋ยวพราม เดี๋ยวพรามได้ครับตัวนี้อ้าวโอเคเรียบร้อย ตัวนี้ค่าพลังน่าจะพอได้ น่าจะดีกว่าตัวปกติเล็กน้อยนะตัวนี้ เอาละครับก็เดี๋ยวสำหรับ part นี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก่อนหวังว่าคงจะชื่นชอบกันนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมกันตอนต่อไปนะครับใน part หน้านะครับอย่าลืมร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม